อ่า
หน่วยโลละสิบบาท
หลังจากที่ได้เบิ่งเบิ่งคลิปบักแตงหน่อยมาเบิ่งคลิปเอาบักแตงมาขายตอนไปเก็บไว้มีเวลาไปถ่าย อ่ะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาเบิ่งเด้อ ชีวิตเกษตรกรปลูกแตงแล้วก็เป็นแม่ค้าขายได้จักหมื่นแล้วปลูกเก้าปลูกแตง
ได้หาพันห้าร้อย
โอ้
บ่ได้ค่าไถนาอยู่ปีนี้สองพันน่ะก็ได้ได้กิน
ได้ได้กำไรจักบาทแล้ว
ได้กำไรอันสองพันกว่า
สองพันกว่า
เออ
โอ้ได้กำไรแล้วบ่ขาดทุนตัวเนี่ย
ได้กำไรสองพันบ่ขาดทุนดอก ให้อยู่ได้สองพันใครก็อยู่ซื่อๆก็ได้กินละกำไรส่วนหนึ่ง
ถุงถุงหนึ่งพอโลป่ะเนี่ย
โลโลหนึ่งขีดพุ่นละเออโลหนึ่งขีด
โลโลกว่าเต็
โลละสิบบาท
โลละสิบบาท
เออ ไปส่งกับสิบบาท
อ่ามันเป็นโลครึ่งหมดเลยเนี่ย
แล้วบอกมาถึงโลขีด
อันอันนี้มันไผเนี่ย ผู้ซวยบ่
ร้านชายผู้ซอย
ผู้ซวยติเนี่ยผู้ซวยหาน้ำมาดูผู้ซวย
ผู้ซอย ขายแล้วหดแตงดีตัว
ผู้ซวยโอ้ผู้ซวยเก็บแตง
แล้วหดแตงซอย
หัวแตงอืมนี่แต่ผู้ซวย
แล้วก็มาเลี้ยงแตงขายซอย แล้วเราก็จะไปขายกับคุณยาย เดี๋ยวนี้ออเดอร์ก็หลายอยู่แต่ว่าบ่พอแตงบ่พอส่งแตงก็ได้บ่
อืม
สิไหวแล้ว
เฮ็ดจะคิดจังไดคืออยากมาปลูกแตงมันเถอะเอาว่าฟังเนาะ
คิดจังได ก็จะเพิ่มรายจ่าย อยากมีรายรับ
เพิ่มรายจ่าย <laughs> เพิ่มรายจ่าย
โอ้ย มันไม่มันรายจ่ายหลายแหมอยากลด
รายได้
เออ
รายจ่ายเนี่ยมันรายจ่ายหลายความหมายออกผิด
หาเงิน คิดจังไดคืออยากมาปลูกแตงติ
แต่ว่าคือว่ารายจ่ายรายจ่ายในครัวเรือนบ่พอใช้
อืม
อาจารย์ดอก มันรายจ่ายหลายโพด กับ
คิดคิดอ๋อคิดคิดคิดว่าอยากปลูกแตงคิดมาแตะโดนไปอยากปลูกแตง
พออยากซอย คิดแตะโดนแล้วว่าเออเฮ็ดจังไดสิได้เงินน่ะซอยจุนเจือครอบครัว
<laughs> ช่วงนี้ติ
มันช่วงโควิดก็บ่มี
อืม
อิหยังรายได้อิหยังเข้ามาเลยเครื่องเสียงก็บ่ได้รับแหน่ปานใด
อืม
เพราะว่าโควิดเพิ่นบ่จัดงาน บัดนี้ก็ก็เจ้าของก็รับจ้างไปไสก็บ่เป็นบ่ได้ ก็เลยพอได้เออเพิ่ม รายจ่ายในบ้านแหน่ซั่นดอก
เพิ่มรายจ่าย
เพิ่ม เพิ่มเพิ่ม
รายได้
เพิ่มเพิ่มราย ลดรายจ่าย
เออลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อืม
เออลดรายจ่ายเอาข้อไปลูกเอาโล
หา
เอาแล้ว
เอาโลหนึ่งขีดจักหน่อยเว้ยเก้าขีดแปดขีดหนึ่ง
เลยคิด เลยคิดอยากปลูกแตงหาเงิน
ปลูกแตงหาเพิ่มหาเงินเลยเพิ่มใส่
เอาทางนี้คือตรงแม่
อื
ครอบใส่ครัวนี่
ทาง
ม
ล่ะ
นี้คือตรง
ประสบความสำเร็จไปเนี่ย
ตั้งไหน ตรงเลขหนึ่งไป
กูเบิ่งอยู่นี่ยังบ่ตรงเลยแซม
ท่านนี่
ตรงแล้ว
มาท่านตรงเลยล่ะ
อยู่นี่ตรงแล้ว
เพีย
บ่ตรง
กายเนี่ย
เพีย เออกับพี่ละเอาไกล
ตาสังคือสิแข็งแต่เดี๋ยวนี้
โอ้ บอกว่ามัน จะสั่งไม่ขาดสีเด่น แก้มเลี้ยงบ่สวยหน่วยมาฟ้าเลี้ยงหลายได้ไปขายได้ใส่เลี้ยงใส่ไง
ประสบความสำเร็จไปเนี่ย
หาซอยกัน กับ่ปันใดพ่อ พ่อแบบสิเอาอีกอยู่เนี่ยมันแก้แค้นอีกก็มันบักแตง การตลาดเขามักสีเขียว
อืม
เขาบ่มักขาวเพราะมันเก็บไว้นานบ่ได้อันนี้เขาก็ขายน้ำบ้านน้ำซองเขาได้อยู่
อืม
ขายตามบ้านแต่ว่าคันขายส่งตามตลาดเขาบ่รับปานใดเขาบ่มักปานใดเพราะว่า มันเป็นแตงขาวต้องเอาแตงเขียว
เอ้า
พัดเขียว
อืม
ถุงหายไปใส่
พุดอยู่กับยายบ่
บางลาบ่ต้องเลี้ยงหรอกบ่เลี้ยงว่าสวยอยู่กับยายนี่ละหลานกินหลายก็เลยอยากขายแตงเพิ่ม รายจ่ายมันหลายโพดอยากมีรายรับเข้ามาในบ้านในซองนั่นล่ะ
อืม หา หาเงิน
อืม
โดยการปลูกแตง
อืม
โอ้หอยบ่ หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ไปเลย เข้าใจ คัดแตงอยู่
เอาเอาตามติดชีวิตเกษตรกร
เกษตรกรบัดนี้ก็
คิดคิดใหม่ทำใหม่
ไม่ทำไม
ไม่มีงานทำเราก็เลยปลูกแตงขาย
รายได้ก็คะเคียงเสียงก็บ่ได้รับ
อืม
อันโควิดลูกก็หาเงินบ่คล่องผู้ส่งมาให้กินก็ได้ติดโควิด อยากกินน้ำลูกน้ำเต้าก็ได้
เอ้า
หลานก็กินหลาย ก็ต้องหาเงินเข้าในบ้านหารายรับมาเติมมา
ไผติดโควิด
อืม
จุนเจือครอบครัวพอได้อยู่รอด
ดีได้อล่ะเนาะ
พอได้อยู่รอดไปตัวสิมาถ่ายกินแต่น้ำเขาจังไดมีตีนมีมือก็ต้องเฮ็ดต้องทำ
โอ้ ได้กำไรแล้วตัวเนี่ย
ได้กำไรสองพันก็จะมาใส่
ปลูกไปเรื่อยๆก็สิได้เงินเป็นหมื่นอยู่ได้เนาะ
ก็สิได้อยู่ละแต่ว่า
เฮ็ดดีๆมันจะแตกลูก
เออ ค่าไถนาก็ก็ได้แตงนี่ละค่าไถนาไถหุดนาไถตกกอฟางไถกบตอฟางก็ได้เงิน
อืม เพราะว่าพอมี อืม
ขายแตงนี่ละจ่ายเพิ่นก็ได้จ่ายไปแล้ว
ขายตกอืม
นี่ละขายบักแตงก็มีประโยชน์ได้ค่าไถนาอยู่เนี่ยว่าคันปลูกอีกก็สิได้ค่าว่านตื้มกัน
อืม
ซั่นดอก ใส่อยู่ละไปเก็บใส่รถไปละเนี่ยเอาไปขายใส่ง่ายมันเป็นขั้นเวลา
เข่งเขาไม่บ่ใส่เข่งเขาบ่
ใส่ตะกร้าไปเก็บเอาตะกร้ามาไปแก้มไป
เข่ง
ผู้แส
ในครัวลูกไป
อยู่หม้องไหน
เก็บเลี้ยงโดนอยู่ได้นี่หน่วยฟ้ามาเก็บใส่กันละมันสิสวยการตลาดสิบ่ทันสิได้ฟ้าไปขายแล้วท่านเพิ่นเพิ่นสิไปให้ไปหน้าก่อน
อ่ะเก็บแล้วก็สิได้ฟ้าวไปขาย หาเงินหาคำ ออกไปขายก็ได้เงินล่ะ
ได้แล้วหลานก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินนมซ่าคือเก่าละซ่านม
หาเงินให้ลูกให้หลานใช้
เออให้ลูกให้หลานกินได้ลูกได้กินได้อยากเออ
เพราะว่าเขาบ่มีรายได้ อืม
ได้ซ้ำนี่ก็เอาก็ดีใจภูมิใจเจ้าของเฮ็ดได้ว่าสิบ่เป็นหน่วยพุ่นละหยุดการ
อืม มันแห้งมันเนาะ
ขายแตงมาสิบ สิบหกปี สิบห้าปีแล้วแต่หยุดขายมาเนี่ย
อืม
เข้ากรุงเทพได้ปีสี่เก้า
อืม
ขายปีสี่แปดขายปีสี่ต้นสี่เก้า
ดีใจหาเงินได้เอง
ดีใจหาเงินเองได้เองเนี่ย
อืม บ่เป็นถ่ายกินแต่น้ำลูก
อืม บ่มันถ่ายกินแต่น้ำลูกเด้ว่ะงอตีนงอมือถ่ายกินแต่น้ำเขาบ่ได้เนี่ยดีใจแล้ว เนี่ยงามสวยงามเนี่ย
อืมโอเคงามงามงาม
อืมก็ได้ให้พี่น้องกินน้อยคอแต่ผู้ขายกะผู้ปลูกกับกินน้อยคอ ขายก็เอาน้อยสวยๆเพิ่น
ออเดอร์สั่งมาหลายเพียบออเดอร์เพียบ
ออเดอร์เพียบแต่ว่าบ่พอส่งจักเตียเพิ่นสั่งร้อยสามสิบโลได้ห้าสิบโลเพิ่นเอ้ย
<laughs>
เจ๊ไทยจงเจริญ ขายจังซี่ละได้หาได้สิบไปพอให้ลูกให้หลานได้กินก๋วยเตี๋ยวกินขนมนมเนยไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ว่าหลายว่าหลวงอีหยังดอกเฮาอยู่บ้านนอกหา เพิ่มเนาะเพิ่มเงินเพิ่มเงินใส่ใส่รายจ่ายในครอบครัวเฮานี่มันหลาย คันบ่หาเสริมหาเติมหาแต่งก็โอ้ยสิได้ใส่
ไม่เห็น
ข้าวก็บ่มีขายนำเพิ่นมันแต่ข้าวปลูก
ไม่เห็น
เข่งเขียวๆเฮานี่เด้ลูกเอามาใส่
ตะกร้าผ้าอยู่หม้องนั้นไหม
อืม
อยู่ตู้ไหมลูกไป เก็บออกอยู่นั่น
ไปสิพาไปขาย
ไปเร็วมันสิสวย เก็บใส่ฝากไปขายได้เงินตัวลูกเมื่อวานได้หลายบ่ทันได้
พาไปขาย อืม
เมื่อวานได้หลายบาทอยู่เมื่อวานเนี่ยได้สามร้อยสี่ร้อยอยู่
อืมดีเด้อเนาะช่วงโควิดงานก็บ่มี
เออได้ ได้เมื่อวานนี่สามสี่ร้อยมื้ออันได้ซุมื้อละมื้อสามร้อยสี่ร้อยนะ
อืม
อืม ก็ซื้อน้ำมันเทียละขวดสองขวดไปสูบ
ดีอยู่ตัวเนี่ย อืมเป็นความภาคภูมิใจเนาะ
ภูมิใจแต่ของตัวเฮ็ดได้ไหมโอ้
อืม ทำได้
เปียงนี่เหี้ยแตกเนี่ย
สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยโควิดอ่ะ
สู่ตัวนี่ก็ย้อนโควิดนั่นล่ะได้เฮ็ดแนวขายไปอยู่เนี่ยเติมครอบครัวไปเนี่ย
บาทสิบบาทก็ได้หลายแต่อีแม่
ได้หลายได้หลายอยู่มาเอาเด้อใครอยากได้ก็ได้มาเอา
สิบบาท
เออนั่นก็เอามาลูกๆใช้ได้คือกันล่ะ
ถุงละสิบบาท ก็
สิบบาทโลละสิบบาทพี่น้อง
หก หกเป็นหกหกสิบสอง
พี่น้องเอ้ยมาเอาแตงไปกิน
หกสามสิบแปดสิบแปดสิบเก้าหน่วยสิบบาทสองหน่วยสามหน่วยบาทตัวเนี่ย สามหน่วยบาท
ขายตุ่มขายเทไปแต่ละ
ป้าตัวผู้สวยตัวเนี่ยอ่ะขายลูกขาย
เก็บใส่ลูกเก็บใส่นั่นล่ะเอาไปขายตัวกันนี่แหละผู้หดแตงซอยตาก็ได้
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนลง YouTube และโซเชียลเร็ว สวัสดีครับสิ
สวัสดี
แม่อะไรอีกแหละ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามด้วย ฉันดิฉันพิริวัลนามวงศาเนี่ยมาทำเกษตรกรนะคะภูมิใจที่ตัวเองทำได้วันนี้เป็นหน่วยเป็นหน่วยแล้วนะคะบักแตงที่ลงคลิปตอนนั้นตอนนั้นต้นเล็กๆต้นเล็กๆอืม
เอาไปสำนักก่อนมันหนัก
เอาไปใส่
รถซาเล้งนั่นเด้
ใส่ซาเล้งดีคะคุณลูกขา
เอาไปเยอะมันหนัก
อืม เอ้ย มาเลี้ยงช่วยหน่อยมันจะสายไม่ได้ทันเวลาขายนะคะคุณลูกขา
ปิดเทอมพอดีเด็กหน่อยซอยหดซอยปลูกไปปลูกอีกจักจักยี่สิบครั้ง
เออสิปลูกอีกอยู่ก็ยังว่าได้ไปนอนเฝ้าหน้าเฝ้าปลา
ปลูกเขาว่าเป็นราคาปลูกแตงขายแล้วเนาะ น้ำก็มีอยู่
โอ้คัน
เสมอเสมอ
ก็พอได้อยู่
บ่มีเสมอคือเพิ่น คันมีน้ำตลอดเปิดขายตลอดปีเด็ดตัวเนี่ย
ได้แล้ว
ปลูกแตงได้ขายไวปลูกข้าวก็ได้กิน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งเก็บเต็มเต็ม
เตะปากแมว
อืม
อืม เดือนหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งเก็บเต็มเต็ม
เย้สิได้ลงไปเว้ย
เดี๋ยว
เก็บบัดนี้ก็เก็บคือเก็บทุกมือเลยเช้าแรงเช้าแรงเก็บไปได้ละวันสามร้อยสี่ร้อย
ฮะ สามร้อยสี่ร้อย
บางวันมันๆก็ได้วันละพันอยู่สองสามวันอยู่
วันละพันโอเคแล้วอยู่บ้านนอกเขาเนาะ
จ้า ฉันมีความสุขกับการทำเกษตรนะคะอยู่บ้านนอกฉันก็มีความสุขทำเกษตร จะไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะเบาหวานนะคะเนี่ยเบาหวานแข็งแรงนะคะ
บ่หวานแข็งได้
อืม โอ้ยขายอยู่แต่น้ำลูกน้ำเต้าเด้อพี่น้องเอ้ยหาเห็ดเห็ดทำเอง
อ่าสู่ไปเด้อสู่สู่ไปพี่น้องนี่นะ
ก็ได้ตัว นี่ล่ะสิสู้ต่อไปอีกอยู่คือเก่าล่ะ เพราะว่าบ่
โควิดชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตเปลี่ยนจะเป็นเกษตรกรนะคะ
โควิดชีวิตเปลี่ยน
เปลี่ยนตัวเนาะ บ่มีราย
ชีวิตเปลี่ยนอืม
การนี่หยังก็ต้องทำมาหากินให้เก่งเก่ง
โควิดชีวิตเปลี่ยนให้แถวมีรายได้
เก็บ หน่วยขอเก็บออกละเก็บออกอันหน่วยขอไปขายโลละห้าบาทให้แม่จ้า
รายได้ ลดค่าใช้จ่าย
หน่วยงามก็เอาไปขายโลละสิบบาท
พ่อเรียกไหม
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเนาะคลิปหน้าพบกันไหมจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ
นี่บ่หวัดดีจะมาเขากล้องนี้ นี่แหม่